โม
การ งั้นแกก็มาพักที่บ้านฉันก่อนก็ได้ บ้านฉันเนี่ยมีห้องว่างหลายห้องอยู่
นี่เธอจะให้มาพักที่นี่จริงๆเหรอ
ใช่ แกมีอะไรหรือเปล่า
โม
การ แกเป็นอะไรอะการ แกร้องไห้ทำไม
โม พี่ต่อมันทิ้งฉันนะแก มันมีผู้หญิงคนอื่น แล้วตอนนี้มันก็พามาอยู่ที่บ้านด้วยอ่ะ ฉันทนไม่ได้ ฉันก็เลยหนีออกมา
ไม่เป็นไรนะการ แกไม่ต้องคิดมาก งั้นแกก็มาพักที่บ้านฉันก่อนก็ได้ บ้านฉันเนี่ยมีห้องว่างหลายห้องอยู่
แต่ฉันเกรงใจอะแก
จะเกรงใจทำไม นี่เราสองคนเป็นเพื่อนรักกันนะการ แกจำไม่ได้แล้วเหรอ สมัยเรียนอะเราสองคนเคยสัญญากันไว้ว่าอะไร ถ้าใครคนหนึงลำบากเนี่ย เราก็จะช่วยเหลือกันไม่ใช่เหรอ
มีอะไรให้ช่วยหรือเปล่าครับ
อ๋อที่รัก นี่การนะ เพื่อนฉันสมัยเรียนน่ะ ที่ฉันเคยเล่าให้คุณฟังบ่อยๆไง ว่าเราสองคนเป็นเพื่อนรักกันมาก คือตอนนี้การมีปัญหากับแฟนน่ะ ก็เลยจะขอมาพักบ้านเราสักพักหนึ่งนะ
อ๋อ ได้ดิห้องที่บ้านเราอ่ะเหลือตั้งเยอะเลย มาอยู่ด้วยกันเลยก็ได้นะ
ขอบคุณมากเลยนะอาม
น้ำค่ะ อุ๊ย เออขอโทษค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวการเช็ดให้
มาแล้วจ้า
โห น่ากินมากเลยอ่ะ
ใช่ น่ากินมากเลย
น่ากินเนี่ยก็กินกันเยอะๆนะ ฉันเนี่ยอุตส่าห์ตั้งใจทำของโปรดแกทั้งนั้นเลยอ่ะ ที่รัก ทานได้เยอะนะ
จ้ะ
อิ่มกันหรือยังจ๊ะ
อิ่มแล้วครับ
งั้นเดี๋ยวฉันเก็บเลยนะ
โม โมอยู่ข้างในเหรอ ไฮโม
อ่ะจูนมาได้ไงเนี่ย
พอดีฉันมาธุระแถวนี้น่ะฉันก็เลยแวะมาหาแกด้วย เออแล้วที่นั่งกินข้าวข้างนอกอ่ะใครเหรอแก
อ๋อ การอะเพื่อนฉันเองพอดีว่านางมีปัญหานิดหน่อยฉันก็เลยให้มาพักที่นี่
อืม นี่เธอจะให้มาพักที่นี่จริงๆเหรอ
ใช่ แกมีอะไรหรือเปล่า
ฉันขอพูดอะไรหน่อยได้ไหม
ว่ามาสิ
ฉันเห็นอาร์มอยู่กับเพื่อนแกแล้วอะแบบฉันว่าท่าทางดูแปลกๆอะดูไม่น่าไว้ใจยังไงก็ไม่รู้
จูนนี่แกคิดมากเกินไปหรือเปล่า การน่ะเป็นเพื่อนรักฉันฉันรู้นิสัยมันดีน่ะมันไม่ทำแบบนั้นกับฉันหรอก
อืม งั้นก็ฉันคงคิดมากไปเองอะเนาะงั้นเราไปช้อปปิ้งกันไหมแก
ได้นะงั้นเดี๋ยวฉันไปกระเป๋าก่อน การ นี่จูนนะเพื่อนฉันเองอะ วันนี้เห็นจูนบอกว่าที่ห้างเนี่ยเสื้อผ้าลดราคาเยอะมากเลยนะไปด้วยกันไหม
อ๋อ พวกแกไปกันเลย ฉันอยากพักน่ะ
อ๋อ แล้วคุณล่ะคะไปด้วยกันไหมคะ
เออพอดีว่าผมไม่ค่อยสบายอ่ะ คุณไปเลย
คุณเป็นอะไรบ้างหรือเปล่าคะ ไหนโอเคหรือเปล่า ดูสิ
ผมไม่เป็นไรมากหรอก เดี๋ยวกินยานอนพักสักแป๊บหนึ่งก็น่าจะดีขึ้นละ
ค่ะงั้นฉันไปก่อนนะ
เดินทางปลอดภัยนะ
ค่ะ
ชอบกินแอปเปิลเหรอ
ครับ
การปอกทิ้งไว้ในตู้เย็น เดี๋ยวไปเอามาให้นะ
โอ้ แอปเปิลน่ากินมากเลยนะครับ อืม อร่อยมากเลย
มีอย่างอื่นที่อร่อยกว่าแอปเปิลอีกนะ
แล้วอย่างอื่นที่ว่าเนี่ย คืออะไรเหรอครับ
อยากรู้จริงเหรอ งั้นกันไปอาบน้ำข้างบนก่อนนะ ถ้า อามอยากรู้เนี่ย ก็ตามขึ้นไปข้างบนนะ
ครับ
อ้าว อาม มาทำอะไรอ่ะ
เออ อืม ผมไม่ไหวแล้วการ ผมอยากรู้ว่าของอร่อยอร่อยที่คุณบอกเนี่ย มันคืออะไร ผมอยากชิม
งั้นเดี๋ยวการพาไปชิม
ฮัลโหลคุณ
ฮัลโหลอาม เป็นยังไงบ้าง ดีขึ้นหรือยัง โมซื้อยามาให้คุณด้วยนะ อีกสองสามนาทีเนี่ยก็จะถึงบ้านแล้ว
ใกล้ถึงบ้านแล้วเหรอคุณ โอ้ โอ้โอ้ได้ครับได้ ขอบคุณมากนะครับ รักนะจุ๊บจุ๊บ การการตื่นเร็ว โมเขาใกล้ถึงบ้านแล้ว
เป็นไงบ้างคะคุณ ดีขึ้นหรือยังคะ
เออ ดีขึ้นมากแล้วครับ
ไหนดูซิ ที่รัก ตัวของคุณเนี่ยยังร้อนอยู่เลยนะคะ ฉันว่าคุณเนี่ยรีบไปกินยาแล้วก็พักผ่อนเถอะค่ะ ฉันซื้อยามาให้คุณด้วยนะ
อืมได้จ้ะ
การตามสบายเลยนะแกไม่ต้องเกรงใจ
จ้ะ
อ้าว ผมว่าใจของเราสองคนเนี่ย ชักจะตรงกันแล้วสิ
กันก็ว่าอย่างนั้นแหละ แต่ไม่รู้ว่าจะตรงอย่างที่คิดไว้หรือเปล่า
ก็เรื่องของอร่อยเมื่อกลางวันไง ผมว่าผมชักจะติดใจเขาแล้วสิ
งั้นไปกินอีกสักรอบไหมล่ะ
ทำอะไรกันอะ
เออเปล่าคุณ พอดีว่าการเขาปวดหัวแล้วหายาไม่เจออะ ผมก็เลยมาช่วยหา
ใช่พอดีว่าฉันปวดหัวอะแต่ตอนนี้ไม่เป็นไรละ ฉันไปนอนก่อนนะ
ไม่มีอะไรแล้วคุณ ไป เข้าไปนอนกันเถอะ
เดี๋ยวฉันป้อนนะคะ อืม เออคุณคะ ฉันลืมไปเลยอะว่าวันนี้ฉันมีธุระ คืนนี้เนี่ยอาจจะกลับดึกหน่อยนะคะ
อืม ได้สิ ถ้าคุณจะกลับเนี่ย โทรหาผมได้เลยนะ เดี๋ยวไปรับ
ได้ค่ะ การ ฉันทำกับข้าวไว้ในครัวนะ ถ้าหิวก็ไปกินได้เลยนะ
ขับรถดีๆนะ
จ้ะ
เราไปข้างบนกันไหม
โม โม ไหนคุณบอกว่าติดธุระจะกลับบ้านดึกไง
ถ้าฉันไม่โกหกพวกคุณสองคน ฉันก็คงไม่จับได้คาหนังคาเขาแบบนี้หรอกนะ อย่าคิดนะว่าฉันไม่รู้ ที่ผ่านมาพวกคุณสองคนทำอะไรลับหลังฉันบ้าง หรือว่าจะเป็นแบบที่จูลี่พูดจริงๆ
โม คุณเข้าใจผิดแล้วโมคุณฟังผมก่อนนะ โม มันก็แค่เซ็กป่ะจะอะไรกันนักหนา
พูดมาได้ไม่อายปาก การ ฉันอุตส่าห์สงสารแก เห็นว่าแกเดือดร้อน มีอะไรก็ช่วยเหลือกัน ไม่ว่าแกจะมีปัญหาเรื่องครอบครัว เรื่องความรัก ฉันก็อยู่ข้างแกมาโดยตลอดอะเนี่ยเหรอ สิ่งที่แกตอบแทนฉันอะ อีหน้าด้าน
พูดจบหรือยัง ถ้าไม่เอา ฉันขอนะ
ถ้าเธอคิดว่าสิ่งที่เธอทำมันถูกต้องเนี่ย เธอก็เอาไปเลย ฉันให้ แต่ดูๆไปแล้วเนี่ย เธอสองคนก็เหมาะสมกันดีนะ มันเรียกว่าอะไรนะ อ๋อ ผีเน่ากับโรงผุไงล่ะ
โม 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 ทำอะไรอยู่กัน ซ่อนอะไรไว้ การ นี่คุณเป็นเอดเหรอ
ฉันก็เพิ่งไปตรวจมาครั้งแรกอะผลมันอาจจะผิดพลาดก็ได้
ผิดพลาดบ้าอะไรคุณไปมีอะไรกับใครมาทำไมไม่รู้จักป้องกัน
ก็ตอนนั้นมันเมาอะจะให้ทำยังไง
ทำไมถึงพูดแบบเนี้ยถ้าผมติดขึ้นมาใช่ผมทำยังไงฮะ ทำไมไม่รู้จักป้องกัน
คุณก็ยังไม่เคยตรวจนี่อาจจะไม่ติดก็ได้
ทำไมพูดแบบเนี้ยเห็นแก่ตัวมากเกินไปแล้วฮะ คุณรีบเก็บข้าวของแล้วออกไปจากบ้านผมซะ ไป โถ่ โถ่